สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องด้วยเด้อวันนี้ <laughs> สิพาพี่น้องมาหามิ้มนะครับ ตอนบ่ายสามโมงพี่น้อง <laughs> ช่วงเช้ามันไปไหนไม่ได้เลยครับ มันร้อนมากๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหมายแล้วพี่น้อง คือวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาหามิ้มหรอก คือคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องนะ คือจะไปบ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับ เขาเจ้าจะเอาบุญบั้งไฟพี่น้อง ก็เลยว่าสิไปฆ่างัว <laughs> ไปฆ่างัวซอยเขาเจ้าพี่น้อง ผมก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับสะพายย่ามคู่ใจออกมาแล้วพี่น้อง คือคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องนะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูว่า อ่า ผมคืออยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูคลิปนะครับเรื่อยๆนะ ผมก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อนว่า ว่าจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งนะครับ ผมจะได้มิ้มจากหังพี่น้องไป แต่ว่าผมมาพ้อแล้วหังหนึ่งพี่น้อง รังแรกพี่น้อง ผมมาพ้อแล้ว เดี๋ยวผมหมุนปลาเข้ามาก่อน โอ้โห นี่ ผมม่นเข้ามาแล้วใช่ละ เอา เอาเอาเอา กดไปทั่ว โอ้ยเดี๋ยวกลับกล้องดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง โอเคพี่น้องมา กลับกล้องมาให้พี่น้องเบิ่งแล้ว โอ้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 อย่าติงแรงนะพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้อง รังมิ้มอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือรังที่หนึ่งนะพี่น้อง ผมว่าสิไปบ้านอีกบ้านหนึ่งนะพี่น้องไปฆ่างัวสร้อยข้าเจ้าแต่ผมก็ อยากถ่ายคลิปอยากหามิ้มให้พี่น้องเบิ่งคือเก่ามาดูรังนี้ก็แล้วกันพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอยู่ข้างเทิง ผมว่าสิปีนขึ้นไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมๆกันว่า หัวน้ำนะครับจะใหญ่ไหมพี่น้อง แล้วก็จะหาอีกเข้าไปเรื่อยๆ พอถึงบ่ายสี่โมงผมก็จะไปฆ่างัวกับข้าเจ้านะเดี๋ยวซอยกัน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องรังนี้มันจะคักบ่ผมว่ามันน่าสิคักนะพี่น้อง มาพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว นี่เด้อ หัวน้ำก็ดีอยู่พี่น้อง รังก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอยู่ข้างล่างดีกว่าพี่น้องโอ้ยตอนนี้ไม่มีที่เหยียบเลยโอ้ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นข้างล่างนะพี่น้องหัวน้ำน่าจะปิดนะครับเป็นรังแก่แต่หัวน้ำดีพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ คือ ผมไม่มีที่จับเลยมันมีแต่กิ่งตายๆพี่น้อง โอ้ กว่าจะขึ้นมาได้พี่น้อง โอ้คัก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 รังนี้ เอายากคัก <laughs> ลุ้นข้างล่างเด้อ โอ้ เอาลงมาแล้วครับ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ผมเหยียบต้นไม้ต้นนี้นะที่มันเป็นต้นที่ยังเป็นอยู่พี่น้อง กว่าจะเอาลงมาได้พี่น้อง มิ้มก็หนักโพดโพเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสั่นให้เบิ่ง โอ้ อภิมหาหัวน้ำพี่น้อง คุ้มค่าจริงๆโอ้ตาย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  มือผมจนสั่นพี่น้อง <laughs> มือมือจนสั่น โอ้ หัวน้ำไหม โอ้ตายตายตายพี่น้อง เกือบแม่นพลาดแล้วอู้เอาพาดขาไว้ดีกว่า นี่ นี่ โอ้หัวน้ำใหญ่มากพี่น้องคักจริงๆหัวน้ำรังนี้ นี่เด้อพี่น้อง รังแรกก็มาแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันรังต่อไปพี่น้องนี่ผมก็จะเลาะหาไปแถวนี้แหละ มันเป็นป่านะครับพี่น้อง รังแก่แต่งามพี่น้องอู้ยถ้าเป็นมิ้มมิ้มสีทองพี่น้อง อู้ สุดยอดสุดยอดโอเค เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปพี่น้องรังนี้ก็ถือว่างามคักละ โอ้ ปวดแขน หัวน้ำปวดแขน โอ้ สุดยอดสุดยอด คักจริงๆพี่น้องหัวน้ำปิดๆงามๆโอเครังต่อไปพี่น้อง มา ผม ออกจากตรงนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยว ยางเลาะอีกจักคราว ว่ามันสิมีบ่ ปาด พี่น้องพี่น้อง เจออีกแล้ว แต่อยู่สูงแท้ อู้รังนี้ก็ใหญ่นะพี่น้อง อู้ใหญ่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  คือหมานเดี๋ยวพี่น้องวันนี้ นี่ ผมเอาอยู่นี่พี่น้อง ย่างมาได้ห้าเก้านี่แหละพี่น้องมาเจออยู่รังนี้ อยู่ตรงนี้รังหนึ่ง เดี๋ยวหาทางก่อนว่ามันสิขึ้นได้ป่ะพี่น้อง น่าสิได้อยู่ครับ โอเค เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็ รอชมอยู่ข้างล่างก็แล้วกัน ผมคิดว่ามันสีหลายแท้ๆละป่านี้นี่ อู้ หัวน้ำไหม เดี๋ยวรอลุ้นข้างล่างพี่น้อง เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่ง โอเคพี่น้อง โอ้ ตอนนี้เอาลงมาแล้ว ทุลักทุเลมากพี่น้อง โอ้ รังนี้ เอาลงมาแล้ว ขอโทษขออภัยพี่น้องเนี่ยเด้อ มันสุดวิสัยจริงๆพี่น้อง คือ ขึ้นไปก็ขึ้นยากแล้วนะครับคือไม่มีที่เหยียบที่เกาะขึ้นไปเลยครับ เป็นต้นเพียวๆผมก็ไปตัดมาแต่ หัวน้ำนะครับที่สั่นๆนะคือมือผมสั่นนะพี่น้อง หัวน้ำก็จะแตกๆประมาณนี้นะถ้าได้อย่างดีๆนะพี่น้อง รังนี้ก็จัดว่างามนะพี่น้อง โอ้ ทั้งเหนื่อยทั้งมัน โอเคพี่น้อง รังที่สองจะสั่นๆอย่างนี้นะเพราะว่าขึ้นต้นไม้เหนื่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปหากันต่อพี่น้องไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยว ถ้าได้ก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะ รังที่สองก็จัดว่างามนะพี่น้อง โอเคครับผม ไปชมรังต่อไปนะครับโอ้หัวน้ำเยิ้มๆคัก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 โอ้ หัวน้ำงามนะพี่น้องตัวอ่อนก็กำลัง เอาก็กำลังเกิดนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยก็แล้วกันที่มันบ่งามพี่น้อง ก็ถือว่าคักอยู่นะ คุ้มค่าพี่น้องโอเค ไปแล้ว โอเคพี่น้อง ก็ ไม่ได้ไปหาต่อนะครับผมเพราะว่า มีคนโทรมาพี่น้องเมื่อกี้นี่ มาเถอะยามนี่สิมาเพิ่นว่า ก็จะสรุปให้พี่น้องเบิ่งก็แล้วกันนะนี่ โอ้ยได้หัวน้ำสองรังนี้ก็คักแล้วพี่น้อง โอเค กับดางมัน ตัวอ่อนนะพี่น้อง ตัวอ่อนก็ใส่ถุงเรียบร้อย ก็ สองรังนี้ก็ถือว่างามจัดๆเลยแหละพี่น้อง ผมกับสิเดลาพี่น้องไปก่อนละเพราะว่าเพิ่นเอิ้นละพี่น้อง นี่ก็สิออกไปพร้อมกันกับพี่น้องนี่แหละ ป่านี้ก็ถือว่าคักอยู่นะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาหา สองรังนี้ทำผมเอาเหนื่อยเลยพี่น้อง โอเค ได้ที่เหมาะแล้ว วันนี้ก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับวันนี้ก็ได้สองรังให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ นี่แหละคือความคิดฮอดกันพี่น้อง อยากสิถ่ายอยากสิหาให้พี่น้องเบิ่ง โอเคคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันนำเด้อ โอ้ยสิลาพี่น้องอย่างไรเลยสวัสดีครับ เออก้มหัวเอาเด้อโอ้ย เอ้ยเฮียซ้ำ นี่เด้อ เมื่อกี้มันล่วงพี่น้องว่าจะสวัสดีพี่น้อง ลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ ออกจากป่าแล้วพี่น้องหาน้ำกินก่อน เพราะว่า สองลังนี้ทำเอาผมหอบเลยพี่น้อง โอเค บ๊ายบายพี่น้อง ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ลาจริงๆแล้ว